โอรีโอจับมือศิลปิน K-POP ชื่อดัง BABYMONSTER เปิดตัวแคมเปญ โอรีโอ x BABYMONSTER ครั้งแรกในไทย มาพร้อมคุกกี้ลิมิเต็ดอีดิชั่นสีแดง ครีมมาร์ชเมลโล่และคุกกี้ดีไซน์พิเศษจาก BABYMONSTER พร้อมโฟโต้การ์ดสุดเอ็กซ์คลูซีฟ เจ็ด แบบให้สะสม นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรม TwistLickDance ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ชวนแฟนๆ โชว์สเต็ปแดนซ์ผ่าน TikTok ลุ้นของรางวัลรวมถึงทริปทัวร์เกาหลี โดยงานเปิดตัวจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์อย่างคึกคัก และสินค้าเริ่มวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ
ก็สนุกมากครับวันนี้คือเป็นการมาเจอผู้คนนะครับผมแล้วก็รู้สึกแบบงงๆนิดนึงนะครับมามาคนเดียวแล้วก็อยู่กับพี่ๆ PERSES เนี่ยแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าแบบปกติเราจะมาแบบ สิบสอง คนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอรอบนี้เนี่ยมาคนเดียวก็เป็นอะไรที่สนุกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับชอบรสไหนพิเศษเหรอครับก็จริงๆจริงๆชอบทุกรสนะครับแต่ว่ามันมีรสใหม่ที่เพิ่งออกมาก็คือรสมัชเมลโล่ก็คือเป็นซองสีชมพูนะครับผมก็คือรสนี้จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรมีกลิ่นความเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยกินมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็ฝากทุกคนนะครับผมไปลองเอ่อซื้อโอริโอกันนะครับผมแล้วก็มาลองจุ่มกันดูครับว่าได้ใครแล้วก็ลองแท็กมาอวดกันก็ได้หรือว่าโพสต์ลงในแอป X หรือว่าแอปอะไรเงี้ยแบบเล่นแบบแบบ challenge ว่าแบบสุ่มแล้วได้เจอใครอะไรเงี้ยครับรสใหม่ด้วยมาร์ชเมลโล่นะครับผมก็จริงๆอร่อยทุกรสนะครับแต่ว่าอยากให้ลองซื้อให้หลากหลายรสอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่า แบบรสชาติมันต่างกันยังไง
สวัสดีครับพวกเรา
PERSES สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก็จริงๆ happy มากครับดีใจมากเพราะว่าเรารู้จักโอริโอกันอยู่ดีแล้ว มันเป็นอย่างดีแล้ว แล้วก็กินตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กครับ
บิดชิมครีมจุ่มนมนี่คือโตมา
ใช่
สโลแกนสุด
โตมากับสิ่งสิ่งนี้เลยครับผมก็ดีใจมากที่เขาได้ออกรสชาติใหม่
ใช่ครับ
แล้วก็ได้บอกว่าได้ทำ collab กับทาง BABYMONSTER ด้วย
ครับแต่ต้องเปิดใจกินรสใหม่อยู่ดี
ครับผม
เพราะว่าพอออกมาเราก็ต้องแบบลองชิม แล้วก็อร่อยจริงๆ
คือรสอะไรนะ
มาร์ชเมลโล่ครับ
คือตัวมัชเมลโล่บอกว่ารสชาติเนี้ยมันเป็นไส้ที่ให้ความหวานกำลังพอดี แล้วก็นิ่ม แล้วก็เป็น texture ใหม่ๆ คือยังคงความเป็น original ของ Oreo อยู่ แต่ว่ามีกลิ่นหอม แล้วก็มีความหวานที่มันหวานขึ้นมานิดนึงครับ
ใช่
แล้วก็มีลายด้วย มีลายของน้องๆ
อ่าใช่ข้างหลัง
Baby Monster ที่เขาบอกว่าเขาออกแบบกันเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วมันจะมีมีแบบการ์ดด้วยแบบว่าถ้าแบบแฟนๆแบบ Monstiez ทุกคนถ้าได้การ์ดไปหรือว่าแบบได้แบบโอริโอน่าจะแบบสนุกว่าแบบเอ๊ะเปิดมาจะได้ลายของใครนะอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เราก็ลองไปแล้ว
ลองแล้ว
ใช่ครับสุ่มไปแล้ว
ใช่ครับ ผมก็ขอฝาก Oreo รสชาติใหม่ด้วยนะครับผมแบบว่าเป็นรสชาติที่ collab กับทาง Baby Monster นะครับ รสชาติ Marshmallow ครับ แล้วก็งานงานของงานที่เนี่ยยังมีจัดเรื่อยๆเลยครับผมก็สามารถมาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาสนุกได้นะครับ